ชีวิตที่เหลืออยู่1 เดือนที่นี่ มันผ่านไปไวกว่าที่ใครต่อใครจะคิดเอาไว้ หญิงสาวเหม่อลอย นอนมองเพดานสีน้ำตาลขุ่นพลางคิดถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านมา ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นอาสาสมัคร จนถึงเดือนสุดท้ายที่เธอใกล้จะได้กลับประเทศ คนข้างกายนอนกอดเธอเอาไว้ พลางหายใจรดหน้าผาก หลับตาพริ้ม หญิงสาวพลิกตัว หันข้างไปประจันหน้ากับเขา ก่อนจะจูบที่ริมฝีปากอบอุ่นนั้นเบาๆ ด้วยความรัก ท่ามกลางค่ำคืนที่ท้องฟ้าสีดำมืดปกคลุมไร้แสงดาว ทำไมเราสองคนไม่เจอกันให้เร็วกว่านี้นะ เธอกล่าวด้วยเสียงเอื่อยๆ พลางมองไปที่เขาอย่างเศร้าๆ พลันนึกย้อนไปถึงความทรงจำในวันที่เขาและเธอได้พบกันเป็นครั้งแรก เมื่อต้นเดือนก่อน ในระหว่างที่เมลาเนียกำลังทำอาหารอยู่ในครัวอย่างขมักเขม้นกับลูซีน่าผู้ช่วยชิมส่วนตัวของเธอนั้น จู่ๆ มาติน เด็กชายตัวน้อยวัย7 ขวบ ก็วิ่งแจ้นมาหาพวกเขาที่ห้องครัวอย่างรวดเร็ว พี่มาลาเนีย พี่ลูซีน่า ว่าไงครับ มาติน ผมมีบ้านใหม่แล้วครับ เด็กชายตัวน้อยพูดอย่างตื่นเต้น เขาวิ่งเข้ามากอดพี่สาวทั้งสองคนอย่างดีอกดีใจ จริงเหรอมาติน พี่ดีใจด้วยนะ พี่สาวยิ้มกว้าง พลางลูบหัวเบาๆ โหย คงคิดถึงกันแย่เลยเนาะ ลูซีน่าว่า ก่อนที่จะเดินไปเปิดตู้เย็น หยิบช็อกโกแลตที่ตัวเองแอบเก็บไว้เป็นถุง ยื่นให้เจ้าตัวน้อยหนึ่งแท่ง อ่ะ ถือว่าเป็นของอำลาแล้วกัน ขอบคุณครับ พี่ลูซีน่า แต่ว่าใครมารับเลี้ยงเราล่ะ มาลาเนียเป็นฝ่ายถาม ญาติป้าลุสครับ นั่นไง เดินมาโน่นแล้ว เขาชี้ไปยังชายร่างสูงผิวสีน้ำผึ้งที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวดูมีภูมิฐาน กำลังเดินมากับสาวอวบวัยกลางคนที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าป้าลุส ผู้ดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ ฝีเท้าหนักเดินก้าวเข้ามาเรื่อยๆ และเมลาเนียไม่สามารถละสายตาจากเขาได้เลย เพราะในตาสีน้ำตาลเข้มคู่นั้น ก็กำลังจ้องมาที่เธออยู่ราวกับสะกดจิต ชายหนุ่มค่อยๆคลี่ยิ้มออกมา เธอวนอยู่ในห้วงภวังค์จนไม่รู้ตัวว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขามายืนอยู่ตรงหน้าแล้ว สวัสดีครับ เขายื่นมือมาทักทาย แต่ก็ยังคงไม่ละสายตาจากใบหน้าสวยได้รูปนี้ สวัสดีค่ะ เธอจับมือตอบอย่างเก้อเขิน นี่ญาติป้าเอง รามอน นั่นเมลาเนียกับลูซีน่านะ ป้าลูสพูดขึ้นมา พยายามทำลายบรรยากาศความเก้อเขินของอีกฝ่าย ทั้งสามคนยิ้มทักทายทำความรู้จักกัน เมลาเนียเพิ่งได้รู้ว่ารามอนย้ายเข้ามาทำงานที่เมืองนี้เมื่อ 3-4 เดือนก่อน ส่วนรามอนเองก็เพิ่งได้รู้ว่าเมลาเนียเป็นอาสาสมัครอยู่ที่นี่ ทั้งสองคนแอบมองกันและกันอยู่บ่อยครั้งระหว่างคุย ตามประสาหนุ่มสาวที่เกิดชอบพอกันตั้งแต่แรกเห็น จวบจนเขาขับรถออกไปกับเจ้ามาตินแล้ว เธอก็ยังไม่สามารถลบภาพของชายหนุ่มที่ชื่อว่ารามอนออกจากความคิดได้เลย ในทุกๆคำพูดการสนทนา ความเป็นมิตร มันดึงดูดความสนใจจากเธอไปแทบทั้งหมด เหม่ออยู่นั่นแหละ เหม่อถึงใครอยู่หรือเปล่า ป้าลูสเดินเข้ามาพลางแซวเธอ ที่ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ด้านนอก หลังจากไปช่วยตักอาหารให้เด็กๆทานเสร็จ ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย เธอพยายามหัวเราะบ่ายเบียง ฉันรู้หรอก อ่ะนี่ หล่อนยื่นกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลเข้มให้ ฝากเอาไปคืนรามอนให้หน่อย เขาลืมไว้ บ้านอยู่ถัดจากอู่ซ่อมรถของดิเอโก้ไป3หลังจากทางซ้ายนะ หลังสีเหลืองๆ ที่มีพุ่มไม้ตรงหัวมุมบ้านนั่นน่ะ ป้าลูสยิ้มแฉ่ง มองตาเธอราวกับรู้ใจกันอยู่แล้ว หัวใจของหญิงสาวพองโต เมื่อรู้ว่าจะได้กลับไปเจอคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง รู้ทางใช่ไหมเนี่ย ฉันอยู่มาตั้งเกือบปีแล้วนะ เธอรีบคว้ากระเป๋าสตางค์ในมือของอีกฝ่ายไปก่อนที่จะชักมือกลับ ว่าแล้วเชียว ป้าลูสยิ้มมุมปาก ก่อนจะเดินส่ายสะโพกอวบกลับไปยังห้องรับแขกเหมือนเดิม รถบัสคันเก่าค่อยๆเบรกจอดเมื่อถึงป้าย เมลาเนียเบียดตัวออกมาจากการอัดแน่นไปด้วยผู้คนที่อยู่ข้างในรถอย่างยากลำบาก ก่อนจะเดินเลียบตามถนน จนถึงอู่ซ่อมรถของดิเอโก้ที่ป้าลูสเคยใช้ให้เธอมาเอาของ เดินไปอีก3หลังเหรอ 1 2 เธอพึมพำกับตัวเองระหว่างเดินดูบ้านไปจนถึงบ้านหลังสีเหลืองที่ป้าลูสบอก จู่ๆประตูรั้วก็เปิดต่อหน้าเธอพร้อมกับชายหนุ่มคนเดิมที่เจอกันในวันนี้ เฮ้ย เธออุทานอย่างตกใจ อ้าวคุณเมลาเนีย ผมกำลังจะกลับออกไปจากที่นั่นพอดีเลย ป้าลูสให้เอากระเป๋าสตางค์คุณมาคืนนะคะ เมลาเนียยื่นให้รามอนอย่างเก้งๆกังๆ เธอยิ้มให้อย่างปกติแต่ภายในใจเธอนั้นเต้นรัวยิ่งกว่าอะไร ส่วนสายตาอีกคนก็มองเธออย่างเอ็นดูและชอบพอ เขาเอื้อมมือไปรับ แต่ก็ไม่วายที่จะแอบสัมผัสมือของอีกคนเบาๆ ขอบคุณนะครับ เข้าไปทานข้าวข้างในด้วยกันก่อนไหมครับ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับดึกฉันนั่งรถบัสมาอ๋อจริงสิงั้นให้ผมไปส่งดีกว่านะ รามอนเสนอ ก่อนที่จะควักกระเป๋ากางเกงคลำหากุญแจรถยนต์ เธอพยักหน้าเอออตาม ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าเด็กชายมาตินอยู่ที่นี่ด้วย มาตินอยู่ในห้องรับแขกหรือเปล่าคะ เมลาเนียถามพลางมองเข้าไปข้างในบ้าน ขึ้นไปนอนเล่นเกมข้างบนแล้วล่ะครับ <laughs> เขาว่าขณะที่เดินนำเธอไปยังที่จอดรถภายในบ้าน ท้องฟ้าสีแดงยามสนธยาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำกึ่งม่วงเข้ม ลมข้างนอกตัวรถพัดแรงและเย็นสบาย ทั้งสองคนชวนกันคุยไปเรื่อยๆระหว่างทางกลับเห็นได้ชัดว่ารามอนทำเป็นขับรถช้าๆเพียงเพื่ออยากต่อเวลาไว้คุยกับเจ้าหล่อนพอได้เริ่มชวนกันคุยแล้วก็คุยเจ้าไม่หยุด ราวกับความเขินอายที่รู้สึกเมื่อช่วงเย็นนั้นหายไปเสียหมด เสียงหัวเราะคลาเคล้าไปกับรอยยิ้มที่มีแต่ความสุข จนกระทั่งเขาขับรถมาจอดที่หน้าสถานเลี้ยงเด็ก ที่ปกติเมลาเนียพักอาศัยอยู่ข้างในกับอาสาสมัครที่เหลือ ชายหนุ่มแอบรู้สึกเสียดายเล็กน้อย ที่แม้ว่ากำลังคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่ แต่ก็ต้องปล่อยให้อีกคนกลับไปก่อน ขอบคุณที่ขับมาส่งนะคะคุณรามอน เธอยิ้มให้เบาๆก่อนที่จะปลดเข็มขัดเตรียมตัวก้าวออกจากรถ เดี๋ยวเมลาเนีย เขารีบคว้าแขนเธอเอาไว้อีกฝ่าย ชะงักไปอย่างเห็นได้ชัด รามอนค่อยๆเลื่อนมือไปจับที่ข้อมือของเธอเอาไว้ ลงมายังฝ่ามือนุ่มก่อน และเอ่ยปากชวน พรุ่งนี้เราไปทานข้าวด้วยกันไหมครับครับ ค่ำคืนอันแสนมืดมิด ใกล้ผันกลายเป็นรุ่งสาง แสงอาทิตย์จากที่แสนไกล ค่อยๆส่องสาดเข้ามาในห้องที่อบอวบไปด้วยกลิ่นเทียนหอม ชายหนุ่มพลิกตัวหันกลับไปหาเธออย่างช้าๆก่อนจะลืมตาขึ้นมาอย่างแปลกใจ ตื่นแล้วเหรอที่รักของผม เขาลูบไล้ใบหน้าเนียนไปมา ก่อนจะจูบที่หน้าผากของอีกคน ฉันยังไม่ได้นอนเลยตั้งหาก เธอมองหน้าเขา พลางขยิบเข้าไปกอดแนบชิดกว่าเดิม มัวแต่นึกถึงเรื่องนู่นนี่ทั้งคืนเลย จะหลับก็หลับไม่ลงซะอีก เรื่องอะไรเหรอ ไหนบอกผมมาหน่อย คุณยังจำได้ไหมที่เราสองคนเจอกันครั้งแรก <laughs> คุณนึกถึงเรื่องนั้นทั้งคืนเลยเหรอ เขาหัวเราะเบาๆ ก่อนจะหลับตาอีกครั้งราวกับยังไม่อยากตื่น ฉันยังรู้สึกเหมือนกับว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานอยู่เลย ถ้าวันนั้นคุณไม่ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ ฉันจะได้มานอนดูคุณหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆฉันอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะ เธอพูดติดตลก พลางลากมือลูบไล้แผงอกเปลือยเปล่าของเขา แล้วคุณคิดว่าตอนนั้นผมลืมกระเป๋าตัวเองไว้จริงๆเหรอ ฮะ อย่าบอกนะว่า <laughs> พอเมลาเนียรู้ว่าตัวเองโดนอีกฝ่ายวางกับดักเอาไว้ ตอนนั้นก็อึ้งไปพักใหญ่ ก่อนที่จะทันรู้ตัว ชายหนุ่มข้างกายก็พลิกขึ้นมาคร่อมบนตัวเธอเสียแล้ว เขาโน้มศีรษะลง ไปมอบรสจูบอันแสนหอมหวานให้กับเธอด้วยความปรารถนา ผมไม่อยากให้คุณไปเลยเมลาเนีย แววตาของรามอนฉายความเศร้าไว้ภายในใจ แม้เขาจะรู้อยู่แก่ใจในตอนแรกว่าหล่อนเป็นเพียงอาสาสมัครชั่วคราว ที่ใกล้จะถูกส่งตัวกลับในไม่ช้า แต่ว่าสัญชาตญาณของความเอาแต่ใจของชายหนุ่มวัยนี้ก็ยากที่จะต่อต้าน ในวันนั้นก่อนกลับ เขาจึงทำทีเขาไปห้องน้ำและแอบวางกระเป๋าสตางค์ตัวเองไว้บนโต๊ะยาวที่ห้องรับแขก เพราะกลัวว่าหากชวนเธอไปณตอนนั้นเลย คนอื่นจะแซวจนเธอปฏิเสธเอา ฉันก็ไม่อยากกลับเหมือนกันรามอน เธอหลบตาเขา เม้มปากเก็บความรู้สึกไว้ภายในใจ อย่าทำหน้าเศร้าอย่างนั้นสิที่รัก ผมจะเก็บตังค์ไปหาคุณเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณจะไม่เปลี่ยนไปใช่ไหม เมลาเนียเอ่ยปากถามคำถามที่อยู่ภายในใจของเธอมานาน รามอนยังคงไม่ตอบในทันที แต่เขาเลือกที่จะมองไปยังดวงตาของหญิงสาว ด้วยสายตาหนักแน่น ไม่ เขาส่ายหัว ไม่ว่ายังไงผมก็จะไม่ทิ้งคุณแน่นอน ผมรักคุณมากๆนะเมลาเนีย พูดจบ ชายหนุ่มก็โน้มลงไปประกบริมฝีปากของหญิงสาวอีกครั้ง มอบลิ้นอุ่นส่งผ่านเข้ามาข้างในริมฝีปากอวบอิ่มสีชมพูอ่อน ตวัดราวลิ้นไปมาภายใน เมลาเนียเอื้อมมือขึ้นไปโอบรอบคอแกร่งเอาไว้ บดริมฝีปากกลับไปอย่างเร่าร้อน ส่วนมือหนาของชายหนุ่มก็ขย้ำสะโพกผายของคนข้างล่างบดไปกับฝ่ามือ เสียงหายใจแรงขึ้นระหว่างที่เขาก้มลงไปซุกไซเนินอกสีนวลผ่อง ซึ่งกำลังแอ่นรับกับริมฝีปากของเขา เกมรักเริ่มร้อนแรงไปตามจังหวะกายของทั้งสอง รามอนกระแทกส่วนช่วงล่างที่แข็งตัวของเขาเข้าไปอย่างดุดัน กระทันเข้าข้างในตัวอีกฝ่าย ซึ่งมีน้ำใสปริ่มไว้คอยบรรเทาความเจ็บปวดอยู่ข้างใน เล็บยาวสีม่วงตุ่นขย้ำผ้าห่มเอาไว้แน่น หญิงสาวอ้าปากเผยอแต่เก็บเสียงครางเอาไว้ในลำคอไม่ให้โพล่งออกไปดังมาก แต่เสียงตุบตับกลับดังก้องกังวานอยู่ในห้องของเขาอย่างไม่ลดละจวบจนบรรเทาลง แสงแดดส่องไปทั่วกรุงยามใกล้เที่ยง ลมเย็นจากไอทะเลพัดโชยมาไม่ให้อากาศอบอ้าวจนเกินไป รามอน เมลาเนีย และมาติน ลูกบุญธรรมของเขา ออกมาเดินห้างด้วยกันอย่างสนุกสนานตามประสาพ่อแม่ลูก ที่พวกเขาทั้งสองวาดฝันกันเอาไว้ วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเธอไม่ต้องไปทำงาน จึงได้มีเวลาอยู่กับเขายาวไปแทบทั้งวัน คนเยอะเนาะวันเนี้ย รามอนว่า พลางแกว่งมือที่กุมมือของอีกคนเดินไปเรื่อยๆ นั่นสิคุณ เธอมองไปรอบๆ ก่อนจะสะดุดตากับร้านอาหารร้านหนึ่งที่คนพลุกพล่านเต็มร้าน มาตินอยากกินอะไรไหมลูก เมลาเนียหันมาถาม ซึ่งเจ้ามาตินก็ยังไม่หายตื่นเต้นกับห้างจนถึงทุกวันนี้ เขามองนู่นนี่ พลางยิ้มราวกับว่าโลกทั้งใบมีแต่ความสุขไปหมด ผมกินได้หมดเลยครับ ไก่ทอดก็ดีนะครับ พ่ออยากกินเหมือนลูกเลย เบอร์เกอร์คิงไหม เขาชักชวน ซึ่งมาตินก็รีบพยักหน้าอย่างตื่นเต้น รามอนเปลี่ยนมือไปโอบไหล่ผู้หญิงที่เขารัก ก่อนที่จะยิ้มออกมาอย่างมีความสุข นี่สินะ ความรู้สึกของการมีครอบครัว ความคิดในใจพันรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ทั้งสามคนเดินเลือกซื้อของด้วยกันจนเย็น จึงแวะมานั่งพักที่ม้านั่งสีฟ้าข้างห้าง ซึ่งมีลานน้ำพุอยู่ข้างหน้า มาตินขอตัวเข้าไปห้องน้ำก่อน จึงทำให้หนุ่มสาวทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2อีกครั้ง ลมเย็นพัดไอน้ำจากน้ำพุลอยไปทั่ว จนอากาศรอบตัวสดชื่นขึ้นทันตาเห็น รามอนกอดผู้หญิงไว้แอบอิงแนบชิด เธอเงยหน้าขึ้นไปจบที่ริมฝีปาก ลิ้มรสหอมหวานชื่นด้วยหัวใจเต็มที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ผมรักคุณ เขาเอ่ยออกมาหลังจากที่เธอค่อยๆล่าริมฝีปากออก ฉันก็รักเหมือนกัน มาลาเนีย หืม ถ้าวันหนึ่งคุณไม่รู้สึกอะไรกับผมแล้ว ก็บอกกันตรงๆได้ไหม ชายหนุ่มทำทีมองไปทางอื่นพยายามเก็บความรู้สึกเศร้าไว้ในใจให้มากที่สุด ทำไมถามกันแบบนี้ล่ะคุณก็รู้ว่าฉันรักคุณขนาดไหน เธอกอดเขาไว้แน่นกว่าเดิมใครจะไปรู้ล่ะเขาทำหน้าหงอ อย่าเป็นฝ่ายเศร้าตอนนี้สิ เรามาเที่ยวด้วยกันนะ ก่อนจะบีบจมูกโด่งแน่นเบาๆให้เขายิ้มตามเธอ ซึ่งก็ได้ผลชะงัดให้ฉันทำงานเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ <laughs> แต่คราวนี้ต้องอยู่ถาวรนะ มาตินจะได้มีแม่จริงๆสักทีเขาอมยิ้ม หรือคราวนี้มีอีกคนด้วยดี ไม่รู้สิเธอหันหน้าหนีทำเขินเมื่อโดนเขาหยอดเข้าให้ มาแล้วครับ เด็กชายมาตินวิ่งมาจากข้างในรีบมานั่งตักพ่อของเขาพร้อมอวดลูกบอลจากที่แอบไปหยอดเหรียญเล่นให้ดู ข้างในเป็นพวงกุญแจดราก้อนบอลด้วยล่ะครับเขาก้มหน้าหมุนมันดูเล่นอย่างใจจดใจจ่อ ทั้งสองคนมองหน้ากันและกันและยิ้มอย่างมีความสุข1 สัปดาห์ผ่านไป วันนี้เป็นเพียงวันสุดท้ายเท่านั้นที่เธอจะได้อยู่ที่นี่ หญิงสาวค่อยๆทยอยพับเสื้อผ้าทั้งหมดในตู้กลับเข้ากระเป๋าด้วยความรู้สึกว่างเปล่าและเวิ้งว้าง อีกนานเท่าไหร่กันนะ ทั้งคู่จะได้กลับมาพบกันอีกครั้งเธอไม่อาจจะแน่ใจอะไรได้เลยกับอนาคตข้างหน้าเมื่อเธอรู้ว่าอย่างไรสุดท้ายก็ต้องพบกับความเจ็บปวดจากการจากลา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้น มันก็มาจากที่เธอเลือกเองโดยทั้งสิ้น กริ๊งกริ๊ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ว่าไงคะที่รักผมรออยู่ข้างหน้ารั้วนะปลายสายตอนตอบกลับ นี่มัน5 ทุ่มแล้วนะคุณ เธอชะโงกหน้าต่างออกไปดูผมมีของมาให้ออกมาเอาเร็ว พอกดวางสายเสร็จเธอก็รีบออกไปข้างนอกโดยทันที รามอนยืนพิงรถคันสีขาวคันเดิมอยู่ข้างนอกสูบบุหรี่อยู่อย่างสบายใจ ซึ่งพอเห็นเธอเดินออกมาก็โบกไม้โบกมือให้ ฉันเปิดรั้วออกไปไม่ได้นะ กุญแจอยู่ที่ป้าลูสแกเข้านอนแล้วด้วยไม่เป็นไรเขายื่นของมาให้ผ่านช่องรั้วหญิงสาวรับมันไว้ก่อนจะแกะเปิดกล่องดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้นรามอนยิ้มกว้างเมื่อเห็นสีหน้าของเธอที่ดูเซอร์ไพรส์แถมตกใจเล็กน้อยข้างในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กนี้ มีรูปถ่ายฟิล์มขาวดำวินเทจ2 ใบ ซึ่งทั้งคู่ไปถ่ายด้วยกันในร้านรูปแถวตลาดเสื้อผ้าที่เดินเจอโดยบังเอิญเมื่อ3 สัปดาห์ก่อน นึกว่าร้านยังล้างรูปไม่เสร็จซะอีก เมลาเนียมองดูรูปภาพทั้งสองใบในมืออย่างปลื้มปริ่ม คุณชอบไหม ชอบสิดูคลาสสิกดีเนอะ เธอยื่นรูปหนึ่งใบใส่กล่องส่วนอีกใบยื่นให้เขา อันนี้คุณเก็บไว้นะคะ ได้ ผมจะเก็บไว้อย่างดีเลย เขาเอารูปที่เธอยื่นให้ใส่กระเป๋าไว้ ก่อนจะจับมือหญิงสาวให้เข้ามาใกล้คุณรีบไปนอนเถอะอย่านอนดึกมากนะพรุ่งนี้ต้องไปสนามบินแล้วมาอยู่คุยกันตรงนี้ก่อนเหรอ พรุ่งนี้ยังมีเวลาคุยอีกเยอะนะ ก็ได้ฉันไปแล้วนะ ฝันดีนะครับที่รัก กลับดีๆนะ เธอยิ้มก่อนจะหันหลังกลับเข้าไปข้างใน ชายหนุ่มมองเธอตามไปจนถึงสายตาก่อนจะหยิบบุหรี่ขึ้นมาดูดอีกรอบ พ่นควันออกไปพร้อมเสียงถอนหายใจที่ดังแผ่ว จู่ๆหยดน้ำตาก็ร่วงหล่นลงบนปกเสื้ออย่างไม่ตั้งใจ เขาเม้มปากแน่นทอดสายตามองไปยังความมืดบนพื้นถนนที่มีเพียงแสงไฟด้วยความเจ็บปวด เหนือชั้นบรรยากาศอันว่างเปล่า เมฆหนาจับกลุ่มก้อนเป็นปุยสีขาวอยู่ข้างใต้ เมลาเนียมองออกไปข้างนอกจากหน้าต่างด้วยน้ำตาที่เอ่อล้นออกมาไม่หยุด หญิงสาวกลั้นสะอื้นไว้ด้วยความยากลำบาก หัวใจแทบแตกสลายเมื่อรู้ว่าพรุ่งนี้และอีกต่อไปข้างหน้าจะไม่มีเขาอยู่ข้างกาย การรอคอยอันแสนยาวนานเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่หันหลังกลับไปมองเขาที่โบกมืออำลาทั้งน้ำตาหญิงสาวหยิบรูปถ่ายสีขาวดำขึ้นมาดู ภาพเขาและเธอที่ยิ้มอยู่ข้างกันอย่างมีความสุขมันบีบคั้นหัวใจของเขาออกมาเป็นสิ่งเสี่ยง สิ่งที่เธอทำได้เพียงตอนนี้คือการภาวนาให้สักวันเขาและเธอได้พบกันอีกครั้งโดยไม่มีฝ่ายใดมีความรู้สึกเปลี่ยนไปเพียงเท่านั้นเอง